สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้า/บ่ายกับ VIP เช้าบ่ายนะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ4กับ7 6กับ9 40 41 42 46 47 49 70 71 72 74 76 79 972 697 479หรือจะ460 791ก็ได้เนาะ471 470ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะจับคู่ก็ 4 6 6 4 4 7 7 4 7 9 9 7 6 9 9 6เนาะ ต่อไป VIP เช้าตัวเด่นก็คือ1กับ8 6กับ3 10 11 13 15 16 18 80 81 83 85 86จับคู่ก็16 6 1 1 3 3 1 1 8 8 1 8 3 3 8 3 8 1 1 3 5 8 1 2เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นบ่ายตัว7กับ8 0กับ9 70 71 73 75 79 80 81 85 87 88 89นะ798 780 892 981จับคู่ก็70 07 78 87 98 89 09 90นะ ต่อไป VIP บ่ายตัวเด่นก็คือ3กับ6 7กับ0 30 31 36 37 39 60 61 63 64 67 69 360 673 704 369จะเป็น0หรือจะเป็น4ก็ได้เด้อ นี่ จะเป็น0หรือจะเป็น4ก็ได้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันนะนี่สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะก็ขอเฮงๆปังๆ ทุกแนวทางนะคะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ